สถานที่นี้ ลูกหลานที่งานยันประเทศไทย ขอเพื่อพี่เพื่อน้อง
ยันประเทศไทย
ขอ ลูกหลานบริพาน ท่าน เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของให้เจ้าของหน้า ธรณีนี่เป็นพยานขอผ่านไปเถิดท่าน ขอผ่านไปเถิด เนื่องจากพี่น้องแฟนคนไทยลงมาหลายแก้วนะครับ ขอ มีผ่านขอให้บังมีผ่านด้วยเถิดหลวงพ่อเสด็จเงินไปยาม หลวงพ่อนั่งอยู่ใกล้ๆสิมีเงินไปยาม สาม สาม
ที่นี่เลยครับ
ยังจะเริ่มถามหัวหน้าด้วยกัน ผมเหขอให้แล้ว ครับ
รอลุ้นตอนลงครับขึ้นสวยแล้ว
นะ ทางไปวันหลานตอนนี้เดี๋ยวไปจังหวัด
100คะแนนผ่านไปครับ
เป็น3 นาทีแล้ว
180ผ่านไปนะครับ
จังมันขอให้ครับ
210 คะแนนแล้วครับ ยังไม่เจอครับ
ได้บอกกับพี่กับน้อง
240ผ่านไป
30 องศา
กับรอ270ผ่านไป
270ผ่านไป
เบื้องผาดำขีดเท่าท่าน
30 องศา
ประมาณ2 ว่านะครับ
ประมาณ
แนมไปจ้องไป จุดใดตำแหน่งไหน
อยู่ทางไหนนะครับ ต้องยังไม่รู้นะ
แล้ว
เบิ่งเด้อ90แล้ว
เอาถึงวางท่าน พอเขานั้นปล่อยครับได้เลยนะครับ
เอาเลยท่านเอาเลย
300กระพานแล้วนะครับนี่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับปื้อลงมานี่ อยู่ในช่องนี้ไรเบิร์ดนะครับเพราะว่าผม
ครับผมชัดเจนชัดเจน
ลงเลยนะครับ สบายสบายครับเป็นกระโดด ตามลงมา320คะแนน
ยันต์ประเทศไทย320นะครับผมขึ้นลิฟต์เลยนะครับผม
ลักษณะลงเป็นจมจมเด้อ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ